เดี๋ยวครับเร็ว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  ทางไหนวะเนี่ยทางนี้กัน ไม่ใช่ไม่ใช่กองกำลังทหารเป็นเป็นลานเครื่องบินธรรมดาครับผมจำไม่ผิดผมจำผิดอ่ะ เนี่ยมันต้องเข้าไปโรงงาน จะเป็นโรงงานข้างในนะ ภารกิจนี้ค่อนข้างน่าเบื่ออยู่แต่ว่า มันต้องรีบทำให้ให้จบไปเลยนะนะเฮ้ยทางเข้ามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยเชี่ย เร็ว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  เร็ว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  ทางเข้าโรงงานมาอยู่ตรงไหนวะผมก็จำไม่ได้ละไม่ได้เล่นนานนะไอ้ quest นี้ อุ้ยเฮีย โอ้ต้นไม้ต้นเดียวมึงก็ชนได้นะซีเจมึงแม่นยำจริง โอเค นั่นไงไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย มองมันมืดแล้วมองไม่เห็นนะเดี๋ยว เร็ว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  เอ้ยทางเข้าโรงงานมันอยู่ไหนอ๋อนี่เปล่าเออนี่นี่เจอละ เข้าได้ปะวะอ่าเข้าได้จริงๆด้วย เข้าได้ปะวะเฮ้ยเหี้ยมันไม่เข้านี่ว่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรเข้ามาแล้ว อ๋อไอ้เหี้ยทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ยชิบหายละ อ๋อเราต้องหาทางขึ้นด้วยผมลืมไปเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเหี้ยโอ้โหมันใช้แม่งใช้ เอ็ม สี่ เลยวะ โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้วครับตรงนี้ครับ ตอนนี้เราถึงข่าวซวยแล้ว เราต้องหนีออกไปก่อนหนีได้ปะวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยล้อแตก ตายครับตายชัวร์ เฮ้ยอิ๊ช ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เดี๋ยว เฮ้ยขึ้นทางไหนวะแม่ง ชิบหายอะ ผมก็ลืมด้วยดิ มันต้องขึ้นไปเอาเครื่องบินนะฮะตรงนู้นอะ แต่ผมไม่รู้ว่าแม่ง ไปทางไหนเนี่ยดิ เดี๋ยวกัน ขอ survey ก่อนแล้วนะ โหไม่อยากใช้สูตรเลยนะ แม่ง เดี๋ยวกัน มันไม่ได้เข้าแถวนี้นะฮะเดี๋ยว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 แป๊บนึง อืม เออ กำลังงงงวยกับมันนะครับ เดี๋ยวไปร้านแฮมเบอร์เกอร์กันแล้ว แม่ง ไปกิน กินเพิ่มเลือดกัน ไม่อยากใช้สูตรกับเกมนี้ครับ อืม ขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอช้าๆนิดนึงครับ คลิปนี้แม่งยาวยาวยาวไปนะ อ่ะ โอเค เมื่อกี้ทหารนะ สงสัยเราต้องเก็บพวกทหารนั้นก่อนครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวขอเพิ่มเลือดก่อน ผมเองก็ลืมไง ผมไม่รู้ว่ามันนี่ ผมก็จำไม่ได้ อ่า โอเคไป เล่น ขอเบอร์เกอร์ชุดใหญ่นะครับ <coughs> โอเคครับ กินให้เต็มหลอดไปเลย ไป <coughs> ไปครับ ไปไปเร็วๆเร็วๆเสียเวลามามากแล้ว ครับ รีบไปครับ รีบไป โอเค โอเคครับ เดี๋ยวผมมีแผนละ ก็คือต้องไปฆ่าพวกทหารข้างหน้าก่อนนะ เราจะได้เข้าไปได้นะ แล้วก็ไป survey ว่ามันไปทางไหนนะ อืม โอเค เอ้า สัตว์เอ้ย เข้าไม่ได้เหรอ เฮ้ย หรือว่ามันต้อง ฮะ อ้าว เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องใช้รถทหารป่ะวะ มึงลงมาดิ เดี๋ยวฆ่ามันก่อนนะ เดี๋ยวมันจะมาตามล้างตามผ่านเรา โอเค ตายไปนะ ใช้รถทหารนี้เข้าได้ไหม ได้ด้วย โอเค ผมว่าเราต้องเก็บรถทหารนี้เป็นตัวนี่ไว้ เก็บไว้ก่อน ทหารเนี่ยฮะ เฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบน แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามัน มันขึ้นไปยังไงนะ มันมีทหาร มันมีทหารเฝ้าอยู่ อ๋อ สงสัยต้องเข้าทางนี้แน่เลย เข้าไปเนียนๆกัน ไม่เนียนละ แม่งเห็นละ เราต้องเล็งไว้นะ ใจเย็นๆนะครับ ตรงนี้ผมขออันนี้ก่อน ขอค่อยๆผ่านไปแล้วกัน โอเคครับ ค่อยๆผ่านไป อ่ะ มีหลอดเลือด มีเลือดตรงนู้นด้วย เฮ้ย กระสุนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ยเอ้ย เมาส์แม่งไม่ ไม่ตามมือ ทหารแม่งโหดนะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มีเกาะด้วย โอ้โห เจ ดีดี เชี่ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ ไม่มี ไม่มีสไนเว้ย โหย ถ้ามีสไนนี่เก็บเรียบแล้ว ชิบหายแล้วครับ เก็บเกาะก่อนแล้วกัน ทันปะวะ เฮ้ย ผมยิงทางนู้นมา โอ้โห ถึงปะวะ ระยะ เอ เค เฮ้ย ถึงด้วยเว้ย ถึง ถึง ไหนมันอยู่ไหนวะ อยู่นู่น เฮ้ย เอ เค ถึงด้วยเว้ย โอเค ไม่เป็นไรครับ โอเค ยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด ดีนะที่เอา เอ เค มาด้วยครับ อ่ะ ไป เฮ้ย ยังไม่หมดด้วยว่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อ๋อ อยู่นู่น มองไม่เห็นแม่ง โอเค ไป เก็บเลือดด้วย โอเคครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ เกือกม้า เป็นของ ของ ของลับในเกมนี้นะครับ ซึ่งถ้าเก็บครบก็จะได้ตัง ตังเพิ่ม เดี๋ยว โอเค เอาไว้ก่อนแล้วกัน อ๋อ โอ้ย เหี้ย โห ตรงหน้าเลย นี่ไง โดนยิงเต็มๆเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยววะ นี่ไง ทางขึ้นอยู่นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ต้องใจเย็นนะ เพราะว่าทหารเนี่ยมันเยอะมาก เฮ้ย โอเค มันยิงเสร็จแล้วใช่ไหม พอมันยิงประมาณสี่ห้านัดแล้วก็มันก็จะหยุดยิงแล้วเราก็ยิงมันนะ อ่า มันอยู่ข้างบน มันยิงเราโดนด้วยเว้ย เฮ้ย นี่ สอยไป โอ้ มีนี่ด้วย หน่วยมาเสริม เฮ้ย ชีพ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีนี่ครับ มันมีปืนแกตลิง ที่เอาไว้สามารถ ยิงให้ฮอให้ตกได้นี่ เรา เรายิงฮอให้มันตกไปก่อน ยิง ยิงฮอให้ตกไปก่อนครับ ฮอนี้เป็นฮอที่ถึกที่สุดนะ เป็นฮอทหาร